ดอกไม้และต้นไม้บนที่ราบเป็นคลื่นเล็กน้อยตามแรงลม และกองทหารนักผจญภัยจำนวนมากในระยะไกลล้อมรอบปราสาทสายฟ้าเป็นชั้นๆ ผู้คนมากมายล้อมรอบปราสาทสายฟ้าหลัวลักเฟิงขมวดคิ้วขณะที่เขาเฝ้ามองจากระยะไกลภาพตรงหน้าบ่งบอกชัดเจนว่าคณกลุ่มใหญ่นี้น่าจะรวมพลังกันปิดกั้นทางไปปราสาทสายฟ้าแม้ว่าคุณจะมีหินสายฟ้าคุณจะทำอย่างไรถ้าคุณไม่สามารถเข้าไปได้พี่ใหญ่พี่รองข้าจะไปหาท่านหมิงยูหลัวเฟิงส่งเสียงด้วยกำลังเดิมของเขาหงและเทพสายฟ้าพยักหน้าเล็กน้อยหลัวเฟิงหลับตาและเชื่อมต่อกับเครือข่ายจักรวาลเสมือนอย่างรวดเร็วจักรวาลเสมือนจริงจุกซิงเบก่อนในภูเขามังกรดำหลัวเฟิงยืนนออยู่บนสนามหญ้าในบ้านของเขาและหน้าจอก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาบนหน้าจอปรากฏชายผู้สง่างามและกำยำมากซึ่งเป็นมัคคนายกภายนอกของแผนกทหารของสาขาบริษัทจักรวาลเสมือนในเฮยหลงซาน55หลัวเฟิงหมิงยูหัวเราะเสียงดังด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขมากอาจารย์หมิงยูหลัวเฟิงโค้งคำนับเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพตอนนี้ฉันเอง เห็นพื้นที่แกนกลางแล้วล้อมรอบด้วยกองทัพนักผจญภัยขนาดใหญ่เกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอมียูยิ้มและพูดว่านี่เป็นการตัดสินใจร่วมกันโดยองค์กรหลักทั้งหมดหลังจากทราบว่ามีการมอบรางวัลชีวิตที่ชาญฉลาดของปราสาท ให้ทุกฝ่ายส่งกองกำลัง 10% ของพวกเขาเพื่อสร้างกองทัพร่วมกันล้อมรอบปราสาทอย่างหนักหน่วงปรับใช้การควบคุมและห้ามใครก็ตามที่ไม่ใช่กองกำลังขององค์กรเข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนสมบัติโอ้หลัวเฟิงตกตะลึง 10% ของกำลังพลนั่นคือเกือบ 200,000 นายมันง่ายเกินไปสำหรับกองทัพระดับ 9 ที่มีดาว 200,000 ดวงที่จะปิดกั้นทางไปยังปราสาทด้วยวิธีนี้แม้ว่า นักผจญภัยคนอื่น จะได้รับหินสายฟ้าพวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปเพื่อแลกเปลี่ยนมันได้แต่คุณไม่เป็นไรคุณหงเทพสายฟ้าทั้ง3คนและข้อมูลอื่นๆได้ถูกส่งไปยังสำนักงานใหญ่ชั่วคราวในนามของผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันดังนั้นถ้าคุณไปที่นั่นกองทหาร 200,000 นายจะรู้ว่าคุณคือลูกน้อง3คนของฟิวเชนมิงกิวจะไม่มีใครยั่วยุคุณมิงกิวหลัวเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเขารวบรวมข้อมูลของทุกคนจริงๆเมื่อพวกเขาไม่อยู่ในรายชื่ออีกต่อไปพวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปในปราสาทสายฟ้าได้เลยอาจารย์มิงยูมีสมาชิกอีก2คนในทีมของฉันลูโอเฟิงส่งข้อความง่ายๆเช่นภาพของไทนังฮีและเอโออูโอเค พวกเขาควรจะตามชื่อลูกน้องของฉันด้วยหมิงยูพูดด้วยรอยยิ้มขอบคุณท่านอาจารย์หมิงยูถ้าอย่างนั้นข้าจะออกจากเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงก่อนหลัวเฟิงทำความเคารพเล็กน้อย55ถูกต้องหลัวเฟิงคุณจะไปที่ปราสาทตอนนี้ดังนั้นมันควรจะเป็นการแลกรางวัลไหมหมิงยูถามด้วยในตาแห่งความคาดหวังอาจารย์หมิงยูต้องตระหนักถึงสถานการณ์ภายในอาณาจักรหลัวเฟิงพูดอย่างช่วยไม่ได้ด้วยการมาถึงของกองทัพ2 ล้านคนทีมของฉัน5คนไม่มีโอกาสดิ้นรนบนหน้าจอมีอยู่พยักหน้าเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเราจะทำงานหนักและไม่ทำให้หลอดหมิงยูผิดหวังถ้าเราทำงานหนักเราก็สามารถแลกกับสมบัติได้หลัวเฟิงหัวเราะอย่ากังวลข้าจะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างเลวร้ายแน่นอนหมิงยูพูดตรงๆขอบคุณท่านการสื่อสารถูกตัดขาดทันทีเขตแดนภายในเขตแดนเสียงลมหวีดหวิวหลัวเฟิงและอีก5คนรีบบินากองกำลังผสม ในระยะไกลหยุดกองทัพนักผจญภัย อันเกรียงไกรเปรียบเสมือนกำแพงเหล็ก และแม้แต่ยุงก็ไม่สามารถเล็ดลอดเข้าไปได้ชายฉกรรจ์คนหนึ่งมีหัวเป็นสิงโตยื่นมือออกมาและตะโกนอย่างรุนแรงหลัวเฟิงและคนอีก5คนลงมาเราอยู่ภายใต้คำสั่งของหลอดมิงกิวแห่งภูเขาสามขวาน เทพเจ้าสายฟ้าตะโกนโอ้ชายผู้แข็งแกร่งที่มีหัวเป็นสิงโตในตาสีเหลืองเข้มของเขาจ้องมองไปที่หลัวเฟิงและอีก5คนและมีคนเกือบพันคนอยู่ข้างหลังเขามีกองกำลังทั้งหมดเกือบ200,000ในรอบปราสาทโดยแบ่งออกเป็น36ทีมสำหรับการป้องกันแต่ละทีมมี 1,000 คนให้คน 36,000 คนตื่นตัวตลอดเวลาจากนั้นจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาแทนที่โดยไม่ละทิ้งกองกำลังนอกองค์กรใดๆชายหัวสิงโตก้มหัวลงเพื่อดูหน้าจอคอมพิวเตอร์อัจฉริยะบนแขนของเขาข้อมูลง่ายๆเช่นหัวของคน5คนของหลัวเฟิงปรากฏบนหน้าจอชายหัวสิงโตมองดูอย่างระมัดระวังที่หลัวเฟิงทั้ง5คน555ชายผู้แข็งแกร่งที่มีหัวเป็นสิงโตยิ้มอย่างเต็มใจพวกเขาเป็นพี่น้องของภูเขาสามขวาน ผู้ชายและม้าของภูเขาสามขวานอยู่ไม่ไกลจากที่นี่คุณทั้ง5สามารถหาพวกเขาได้เพียงแค่ถามขอบคุณหลัวเฟิงยิ้มคน5คนเข้าไปในฝูงชนจำนวนมากโดยตรงและชายผู้แข็งแกร่งที่มีหัวเป็นสิงโตก็พูดผ่านการถ่ายทอดเสียงด้วยพลังคุณมีหินสายฟ้าขายไหม เรายินดีจ่าย ในราคา10ผลึกจักรวาลสี่เหลี่ยมสำหรับหินสายฟ้า1ก้อนขออภัยท่านหลอดห้ามการซื้อและขายหลัวเฟิงเทเลตผ่านเสียงพร้อมกับใช้ความคิดของเขาและเหลือบมองไปที่เขาอย่างไรก็ตามนายท่านข้าไม่รู้ว่าเจ้าได้หินสายฟ้ามากี่ก้อนที่นี่ชายผู้แข็งแกร่ง ที่มีหัวเป็นสิงโตพูดผ่านการส่งสัญญาณเสียงทำไมคุณไม่ขายบางส่วน และแลกกับคริสตัลคอสมิกบ้างโอ้ขอฉันคิดดูก่อนหลัวเฟิงยิ้มจากนั้นเขาก็จากไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับทั้ง4คนเมื่อมองดูหลัวเฟิงและคนอื่นๆจากไปชายผู้แข็งแกร่งที่มีหัวเป็นสิงโตก็แตะจมูกหนาๆของเขาแล้วตะคอกอย่างไม่พอใจ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่พอใจมากที่เขาไม่ได้รับหินสายฟ้ากองกำลังพันธมิตรประจำการอยู่ด้านนอกแน่นและด้านในหลวมทีมรักษาความปลอดภัยทั้ง36คนที่อยู่ด้านนอกดูเคร่งเครียดมากแต่ภายในมีเสียงหัวเราะและการสนทนามีการทำธุรกรรมการซื้อและขายหินสายฟ้ามากมายอสิ่งที่เรียกว่าผู้คนไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองสวรรค์และโลกจะทำลายทุกคนอยู่ในระดับที่9และมีคนไม่กี่คนที่ซื้อและขายหินสายฟ้าในฝูงชนหลัวเฟิงและคนอีก5คนนั่งล้อมรอบบนพื้นหญ้ากองทัพพันธมิตรทั้งหมดก็นั่งลงเป็น2และ3คนและหลายคนรีบมาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนสมบัติหลัวเฟิงมองไปที่ด้านหน้าซึ่งเป็นปราสาทโบราณ1นาที2นาที1ชั่วโมง2ชั่วโมงหลัวเฟิงเฝ้าดูปราสาทเป็นเวลา3ชั่วโมงเต็มแต่พบสิ่งแปลกๆบางอย่างในช่วง3ชั่วโมงนี้มีเพียงบางครั้งที่บางคนในชุดต่อสู้และหมวกคลุมทั้งศีรษะเข้ามาในปราสาท ในเวลาเพียง3ชั่วโมงคนเกือบ100คนเข้าไปในปราสาทเป็นไปได้ไหมว่าใน3ชั่วโมงมีคน100คนเข้าไปแลกเปลี่ยนสมบัติมีสมบัติทั้งหมดเพียง312ชิ้นเท่านั้น55พี่ผิดไปแล้วร่างที่เหมือนลิงผอมๆเดินผ่านหยุดและมองไปที่หลัวเฟิงด้วยรอยยิ้มพี่ชาย9ใน10ของผู้ที่เข้ามาในปราสาทเพียงเพื่อร่วมสนุกคุณต้องรู้ว่ามีการกล่าวกันว่าพันธมิตรแต่พวกเขาแบ่งออกเป็นทีมเดี่ยวทีมย่อยเป็นตัวแทนของ domain master และ master ของโลกด้วยกองทัพที่มีถึง2ล้านคนจะต้องเกิดการสังหารอย่างสาหัสในภายหลังดังนั้นทุกคนจึงไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาได้สมบัติมาดังนั้นพวกเขาจะจัดการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขาเข้าไปในปราสาทเพื่อจงใจสร้างความสับสนให้กับผู้คน พวกเขาถึงกับจ่ายเงินเพื่อให้คนจากทีมอื่นเข้าไปอย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถได้รับเงินมากมายเพียงแค่เข้าไปในปราสาทเพื่อเดินเล่นใครจะไปลิงผอมๆพูด เขามองไปที่หลัวเฟิงด้วยรอยยิ้มจู่ๆหลัวเฟิงก็ตระหนักได้เวลาผ่านไปทุกนาทีทุกวินาทีในปราสาทโบราณผู้คนมักจะเข้าไปและเกือบทั้งหมดสวมหมวกนิรภัยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนแลกเปลี่ยนสมบัติและใครไม่ได้แลกเปลี่ยนสมบัติหลัวเฟิงหายใจเข้าลึกๆสวมชุดต่อสู้โลหะผสมและหมวกนิรภัยบนศีรษะมีเพียงดวงตาของเขาเท่านั้นที่เปิดเผยตรงไปที่ปราสาทออกจากฝูงชนและเดินไปที่ปราสาทคนเดียวสิ่งนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากมองดูมันแต่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าคนที่เดินไปที่ปราสาทกำลังจะแลกเปลี่ยนมันจริงๆหรือปลอมมันขึ้นมาหากเขามองไปที่หลัวเฟิงอย่างระมัดระวัง ฝ่าบาทนี่คือหินสายฟ้าที่กองพลที่2ส่งมาพวกเขาขุด2พื้นที่และสังหาร3ทีมพวกเขาได้หินสายฟ้าทั้งหมดประมาณ 2.1 ล้านก้อนท่ามกลางกลุ่มพันธมิตรเจ้าชายองค์ที่9รายล้อมไปด้วยผู้คุ้มกัน8คนโบรลินนั่งอยู่ที่นั่นและชายคนหนึ่งข้างๆเขายื่นสายรัดข้อมืออวกาศ ให้ด้วยความเคารพ 2.1 ล้านหินสายฟ้าโบรลินหยิบสายรัดข้อมืออวกาศและพูดเบาๆสั่งให้กลุ่มอื่นส่งหินสายฟ้าไปให้เร็วเพื่อแลกรหัสสามรหัสทั้งหมดของลูกแก้วมรดก30 ล้านหินสายฟ้าครับนายท่านชายคนนั้นพยักหน้าด้วยความเคารพโบรลินหันศีรษะเล็กน้อยและมองไปทางปราสาท ในเวลานี้หลัวเฟิงเพิ่งก้าวเข้ามาในปราสาทโบรลินเย้ยหยันเมื่อฉันไปแลกเปลี่ยนสมบัติพวกเขาทั้งหมดซ่อนหัวและหางของพวกเขาและสิ่งที่แลกเปลี่ยนในท้ายที่สุดก็คือคนที่น่าสงสารเหล่านั้นทั้งผมและฉันไม่ได้สนใจอันดับมีเพียงสิ่งที่หาที่เปรียบไม่ได้เท่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชุดลูกบอลคริสตัลความขุ่นของอวกาศที่ล้ำค่า มันสำคัญกว่าสมบัติอื่นๆทั้งหมดรวมกันฝ่าบาทชายอีกคนหนึ่งรีบเข้ามาทำความเคารพ และส่งแหวนอวกาศด้วยความเคารพนี่คือหินสายฟ้า 1.68 ล้านก้อนที่กองพลที่ 5 ได้มาตาของโบรลินเป็นประกายเขาหยิบวงแหวนอวกาศขึ้นมาแล้วรีบลุกขึ้นมาเถอะตามฉันเข้าไปในปราสาทตอนนี้แลกรหัสผ่านก็พอแล้วครับโบรลินเดินตรงไปที่ปราสาทพร้อมกับบอดี้การ์ด4คนโดยไม่ปิดบังตัวตนของเขาและดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจากกองกำลังผสมในทันที